คือกระโปรงของ คุณครูนะคะราชการพอดีมันยาวเกินไปจะสอยให้สั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นยิ่งสีกากีแบบนี้นะคะเวลาเราเย็บอ่ะมันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือสอยเอานะคะถ้าสอยก็จะสวยขึ้น ตัดผ้าออกไหมอันนี้ลูกค้ากำหนดมาเลยนะคะว่าไม่ต้องตัดผ้าออกแต่เอาขึ้นเราก็ นะคะขั้นตอนการทำนะคะแบบง่ายๆทำเองที่บ้านนะคะเพราะถ้าไปสอยที่ร้านนะคะก็ประมาณ40 บาทไม่รู้ที่อื่นเท่าไหร่นะคะแต่ว่าที่นี่40 บาท ก่อนอื่นเลยเราก็จะเลาะอันนี้พอดีว่าเลาะก่อนแล้วนะคะอันนี้เรามันจะมีแบบได้ที่สอยนะคะ พี่เลาะออกแล้วนะคะ ลูกค้าจะเอาขึ้น1 นิ้วครึ่งนะคะโดยที่ไม่ต้องตัดผ้าออกเราก็ใช้ชายตัวเดิมนะคะเพราะว่าชายตัวนี้เขาโค้งนะคะถ้าพับอีกรอบมันก็ไม่หนาเกินไปนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเขาพับมาแล้วอ่ะ เราก็คงต้องตัดออกเล็กน้อยตามความเหมาะสมนะคะ อันนี้ลูกค้าบอกไม่ต้องตัดเลยสอยไปเลยนะคะนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งก็ พอดีกับขอบเก่าเลยนะคะพอดีกับขอบเก่าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยถ้าใครที่ไม่สะดวกนะคะก็ไปรีดมาได้แต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะพับเย็บเลยนะคะพับเย็บ พับสอยพูดผิดอีกแล้ว นะคะเสร็จแล้วเราก็เอา เข็มหมุดนะคะกลัดไว้ก่อนเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้นะคะ กลัดจนรอบเลย ถ้าใครที่ไม่ ถนัดนะคะก็เอาไปรีดก่อนก็ได้ถ้ารีดมันก็จะง่ายนะคะแต่ใครมั่นใจว่าตัวเองสายตาโอเคนะคะก็แบบนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นเย็บกันเลยนะคะพอเรากลัดเข็มกลัดนะคะเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเย็บฝั่งนี้ก่อนนะคะ มันจะมีสองฝั่งเนาะ ถ้าเป็นฝั่งนี้ไม่ได้ต้องเป็นฝั่งนี้ที่พับขึ้นมาแล้วเราสามารถไปทางนี้แต่ว่าก็แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะคะทีนี้ก่อนที่เรา ใส่เข็มเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ วางปลายได้นะคะวางไว้บนนิ้วชี้แล้วก็เอาปลายเข็มนะคะวางเงี้ยนะคะ วางทับไปเสร็จแล้วจับได้หมุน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 สัก 3-4 รอบ5 รอบ แล้วก็ค่อยๆเสียบไปแบบนี้นะคะค่อยๆเลื่อนไปอย่างนี้นี่คือการมัดปม ปลายได้นะคะ ก็คือแบบนี้ คือมัดปมเรียบร้อยตัดออกเล็กน้อย ทีนี้เราก็จะมาเย็บกันเลย เราจะสอยนะคะปิด สอยปิดตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นช่องเป็นรู นะคะปิด อันนี้คือสอยแบบซ่อนได้นะคะ สอยซ่อนได้ก่อน สอยซ่อนได้ก็คือ สอยแบบ ไม่ให้เห็นได้นะคะ เสียบนะคะเข็มเข้าไปด้านใน แล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็มาเสียบอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ไล่ลงไปนะคะแล้วก็ไปโผล่แบบนี้นะคะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว ตรงมุมนี้นะคะเราก็จะเย็บแบบ เย็บ ย้ำนิดนึง เพราะว่า เย็บสอยเล็กๆนะคะเย็บยึด ให้มันแข็งแรงสัก 2-3 รอบนะคะ ก่อนที่เราจะเดินสอยแบบฟันปลารอบ ชายกระโปรง จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็รีดก็จะหายทีนี้อันที่มันจะโผล่ออกมาอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องแอบไว้ให้ดีๆนะคะ ต่อมา ความห่างที่เราจะซอยนะคะ อันนี้ขอบซอยข้างล่างห่างลงมาประมาณ1กระเบียด1กระเบียดก็คือครึ่งของครึ่งนิ้วนะคะประมาณนั้น แล้วก็จากขอบจุดแรกมาที่2นี้ก็คือ1เซนนะคะ1เซน เสร็จแล้วเราก็ นะคะ มาแบบนี้ อันนี้ถือว่าสีได้ยังเข้มไปนิดนึงนะคะ พอเสียบออกมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาเข็มนี้นะคะ สอดไปข้างล่างได้ แล้วก็ ไปเอาปลายเข็มแทงไป ตรงขอบนะคะทะลุผ้าขอบด้วยแล้วก็ ปักมาหาให้ทะลุกับผ้าที่เป็นชิ้นข้างนอกนี้ด้วยนะคะแต่ว่าจะต้องไม่ทะลุมาข้างนอกเยอะจนเกินไปเราจะกินผ้าแค่นิดเดียวนะคะพอเสร็จแล้วก็ดึง ทีนี้ ก็พอดึงเสร็จแล้วนะคะก็เอา ตัวเนี้ย สอด สอดใต้ด้ายแล้วก็ดึงปักนะคะ แล้วก็สอดใต้ด้ายปักขอบกระโปรงทะลุไปชิ้นนอกนิดนึง แล้วก็ สอดใต้ด้าย ปักเข็มระยะห่าง1เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สอดใต้ด้ายไปปักข้างบน ขอบกระโปรงหรือขอบกางเกงทะลุไปชิ้นนอกนะคะทำอย่างนี้จน เสร็จนะคะ ปักไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เย็บแบบนี้นะคะ จนพอมาสุด เราก็เย็บใหม่ เย็บเหมือนตอนที่เริ่มต้นใหม่นะคะ โอ๊ย ได้หลุด
เจ้าให้อยู่เจ้า เอาได้ได้เลย เจ้าเจ้า
แถวนี้นะคะ ถ้ามันมีด้ายผ้าแลบออกมาก็พยายามเก็บผ้า ให้เรียบร้อยนะคะ พอมาถึงมุมตรงนี้นะคะ ก็ เย็บยึด ไม่ให้ขอบด้านในนี้นะคะ มันโผล่ไปข้างนอก เย็บยึดไว้เลย สัก 2-3 รอบนะคะ เสร็จแล้วค่อยเย็บสอย เย็บสอยแบบเก็บได้นะคะ ก็คือแค่ต้องการให้มันชิดๆกัน ไม่ให้มันอ้า ไม่ให้มันดูแบบ นี้เกินไปนะคะ มันไม่สวย โอ้ย เย็บซ่อนได้ เย็บยังไงก็ได้นะคะ ที่ให้ไม่ให้เห็นได้หรือเห็นได้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ เอามามัดตรงนี้นิดนึงก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะคะ พอมาดูด้านนอก ด้านนอกก็ยังไม่ได้รีดนะคะ มันก็จะเป็นแบบ แทบจะมองไม่เห็นรอย แต่มันก็มีบ้างนะคะ มันจะมีบุ๋มบุ๋ม เป็นไงบ้างคะ คิดว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็บ๊ายบาย